มาดูความคืบหน้านะครับ ช่องนี้นะครับ เราได้ปิดทึบไปแล้วนะ และด้านบนหลังคาใหม่ มาแล้วนะครับ โครงเหล็กทุกอย่างเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ แล้วก็ไฟนี่ก็รื้อไปตั้งแต่วันแรกๆแล้ว มาดูห้องนอนสองนะครับ ที่เชื่อมกันตรงนี้ก็ถูกปิดไปนะ และตรงนี้ที่เป็นหน้าต่างเดิมนะครับ ก็ปิดแล้วนะครับ กลายเป็นห้อง นอนที่สองด้านบนนี้นะครับ ตอนแรกมันจะติดหัวเลย อันนี้แก้เป็น ยกสูงขึ้นนะครับ ยกขึ้นสองก้อนเลยนะครับ ประมาณหกสิบเซน รอบด้านเลยนะครับ ตรงส่วนนี้ จะเป็น หลังคาสองสเต็ปนะครับ ถ้าเกิดทิ้งมาจากของเดิมเนี่ยแนบเลยนะครับ แล้วก็จะเตี้ยมาก อันนี้ ก็จะยกขึ้นอีกหนึ่งจังหวะ แล้วก็เทลาดลงมาอีกครั้งหนึ่ง ด้านนี้นะ เป็นหน้าต่างบานใหญ่ของ ห้องด้านหลัง แล้วก็ เททับหลังแล้วนะ ยกขึ้นสองก้อนเหมือนเดิม เหมือนกัน ยกขึ้นสองก้อนเหมือนกัน แล้วผม กดให้เข้ามา เสมอกับระดับคานนี้นะครับ ที่จริงคานนี้จะยื่นออกมานิดนึงนะ อันนี้ของเดิมนะครับ แล้วก็ อันนี้ของใหม่นะ จะอยู่แนวนี้นะ มันจะรู้สึกว่าเป็นผนังเรียบ ให้ความรู้สึกว่าเป็นผนังเรียบไม่ได้อยู่ใต้คานนะ ไม่งั้นเนี่ยคานมันจะอยู่อย่างเงี้ย จะรู้สึก อึดอัดนะครับ อันนี้ก็เถิบขึ้นมาแล้ว เหล็กนะครับ เหล็กใหม่ถูกมาวางแล้ว ยกขึ้นมาแล้วเห็นไหม อันเดิมสีขาวอันใหม่ ก็คือสีน้ำตาลนะโซนนี้นะครับจะเป็นห้องนอน ซึ่งผมดีไซน์ให้หน้าต่างเนี่ย แยกออกเป็นสองข้าง เพราะห้องนอนไม่เหมาะกับการที่จะเป็นหน้าต่างเปิดโล่งด้านหลัง ต้นไม้นะครับ ก็ ตัดไปเยอะละ แต่ยัง ไม่หมด ตอนนี้ช่างตัดไม้กำลัง รับเลื่อยอยู่ เต็มกระบะเลย ตรงนี้ก็จะมีหลังคาแล้วนะครับ ข้างบนก็เกือบร้อยเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ละ